สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กแพมเพิร์สกันค่ะ เค้กแพมเพิร์สไม่ใช่อาหารไม่ใช่ขนมนะคะ แต่จะเป็น ของขวัญที่ทำจากแพมเพิร์สค่ะ บ้านไหนมีลูกเล็กเนาะเขาก็จะให้เป็นของขวัญแล้วก็ จะทำรูปทรงเหมือนเค้กนะคะ คนเยอรมันเขาเรียกของขวัญชิ้นนี้ว่าเค้กแพมเพิร์สจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ยายก็จะใช้แพมเพิร์ส1ถุงนะคะ อันนี้มีกี่ชิ้น มี 46 ชิ้นค่ะ อย่างอื่นก็แล้วแต่เราจะใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนนะคะ สำหรับเด็กผู้ชายค่ะ ก็จะเป็นรูปช้างค่ะ ตุ๊กตุน แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเปียกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคูปองซื้อของค่ะ เป็นชุดค่ะ ก็จะมีหมวก มีเสื้อ เป็นเสื้อข้างในนะคะ ก็จะเป็นกางเกงค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะมาตัดออกเป็น หลายๆส่วนไปค่ะ ก็จะมีพวกครีมพวก นี้ค่ะ น่ารักเลยจ้า ของเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ก็จะมีครีมต่างๆเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้าว่ายายจะทำยังไงค่ะ ยายจะใช้กล่องนี้นะคะตัดทำเป็นฐานค่ะ ก็จะตัดให้ได้เป็นรูปวงกลมค่ะ ตัดมาได้2แผ่นแบบนี้แล้วนะคะ ยายก็จะเอาด้านที่มีโฆษณาไว้ข้างในค่ะ จะประกบกันแบบนี้ให้ทั้งสองด้านเป็นสีล้วนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะปิดเทปใสค่ะ ให้เขาติดกันเนาะ แบบนี้ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ฐานที่แข็งแรงแล้วค่ะ ผ้าเปียกนี่เดี๋ยวยายจะเอาไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวด้านล่างยายจะติดด้วยกาวสองหน้าแบบนี้ค่ะ ด้านนอกเราก็จะวางแพมเพิร์สค่ะ ด้านล่างสุดนะคะยายก็จะพับ แค่ครึ่งเดียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ มัดยางแบบนี้ไว้ก่อนค่ะกันเขาหลุดเนาะ ยายจะจัดดูแบบนี้ก่อนให้เต็มก่อนนะคะแล้วก็หาด้ายมาผูกด้านข้างค่ะ แล้วก็ตัดยางพวกนี้ออกค่ะ ด้านบนนะคะด้านบนตรงนี้อาจจะพันเป็น4รอบค่ะ3รอบนี้ก็อาจจะได้อยู่นะอาจจะ3หรือ4รอบนะคะดูอีกทีก่อนเนาะ เป็นแบบนี้จ้า อันนี้คือ3รอบนะคะ เดี๋ยวยายต้องหาเชือกมาผูกก่อนค่ะไม่งั้นเขาก็ไม่อยู่ ผูกไว้เฉยๆก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ทีหลังค่ะ โอเค ถ้าได้แพมเพิร์สสัก2แพ็คนี่ก็จะดีค่ะเขาจะได้แน่นๆเนาะอันนี้เขาหลวมๆอยู่สักหน่อยค่ะ มาได้ครึ่งทางแล้วจ้า ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวยายจะดึงยางยืดตรงนี้ออกค่ะ ไม่ต้องตัดเลยเนาะดึงออกเลยจ้า ข้างบนตอนนี้ก็ยังจะโคโลเคเล่นิดนึงค่ะแต่เดี๋ยวพอเรา ใส่ของอย่างอื่นเติมไปเดี๋ยวเขาคงจะแน่นเองเนาะ ต่อไปเราจะมามัดจริงๆแล้วค่ะยายก็จะใช้ริบบิ้นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ ยังไม่ทำเป็นโบค่ะเอาแค่นี้ก่อนเนาะ เส้นเล็กตัดออกเลยค่ะ ข้างบนอันนี้เราจะใส่ครีม ครีมนี้เป็นครีมที่สำหรับทาท้องค่ะ เด็กทารกจะชอบปวดท้องเนาะ นี่เอาไว้ข้างบนนี้เลยจ้า ต่อไปเราจะมาแต่งข้างๆเค้กค่ะ เค้กของเราเนาะ เค้กแพมเพิร์สค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีมสำหรับทาก้นค่ะ เนาะ ลูกเล็กเด็กแดงก้นเขาก็จะชอบแดงๆค่ะ ครีมทาก้นค่ะ เดี๋ยวเอามาเสียบตรงนี้เลย ครีมนี้ เสียบยังไงดี เดี๋ยวยายอาจจะเอามาโปะไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนค่ะ ไว้ข้างล่างดีกว่าค่ะ เพราะเขาใหญ่เนาะ ยายก็จะผูกติดไว้อย่างนี้เลยค่ะ ช้างน้อยของเล่นค่ะ ทำอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็ของเล่นอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ไว้บนสุดเลยจ้า ต้องผูกค่ะ เดี๋ยวเขาร่วงเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดออกค่ะ เราจะผูกอย่างนี้ไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นคูปองซื้อของค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ เป็นกางเกง หัวนมค่ะ หัวนม เป็นจุก เป็นจุกนม ตรงนี้จะใส่หมวกค่ะ บนสุดนี้เดี๋ยวยายจะใส่ครีมค่ะ แบบนี้คิดว่าโอเคแล้วค่ะ ข้างบนสุดนี้ก็จะเป็นครีมเนาะ คือเราจะมีมาห้อยข้างๆตลอดค่ะ ทุกมุมเนาะ มุมนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เถิบมาอีกหน่อย ให้มีทุกมุมเลยค่ะ ให้มีห้อยทุกมุมเนาะ แบบนี้ อันนี้คือข้างหน้าค่ะ คิดว่าแบบนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ ต่อไปเราก็จะมาห่อค่ะ ยายจะใช้พลาสติกแบบนี้ห่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเด็กผู้ชายก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะยายก็เลยจะใช้ริบบิ้นสีน้ำเงินขาวแบบนี้ค่ะ ในการผูกข้างนอก ข้างบนก็อาจจะเอา ผ้าแบบนี้นะมาผูกไว้ตรงนี้ค่ะ ก็จะใช้สีขาวน้ำเงินเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะของขวัญสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะ เค้กแพมเพิร์สค่ะเค้กแพมเพิร์สที่กินไม่ได้ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ